สวัสดีครับ ผมนาย Metha Boonma ชั้นม สี่ทับสิบ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักสถานที่เที่ยวแรกของเราในวันนี้กันครับ สถานที่เที่ยวแรกของผมในวันนี้คือสวนป่าตากา สวนป่าตากาเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้า อยู่ก่อนถึงสะพานพุทธิกุล สวนป่าตากาเนี่ยเป็นคาเฟ่ที่มีเนื้อที่ขนาดใหญ่ถึงสี่ไร่ สวนป่าตากานี่เป็น สวนจัดสรร ที่มีพืชพันธุ์นานาชนิดกว่าสองร้อยชนิด มีเฟิร์นไม้ยืนต้นต่างๆและสวนป่าตากานี่เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง โดยหยุดโดยเฉพาะวันจันทร์
ต่อไปเราจะพาไปรู้จักกับสวนป่าตากากันครับ สวนป่าตากานะครับเป็นของนายหัตถยะตันติ ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หลังจากเขาได้เกษียณจากราชการแล้ว เขาได้ใช้บั้นปลายชีวิตของเขาเลือกทำเลที่นี่ สร้างเป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่ ซึ่งเขาเล่าว่าบั้นท้ายชีวิตของเขาอยากอยู่ในที่ที่ได้ feel ธรรมชาติ เขาได้คอนเซปต์สร้างเป็นคาเฟ่และรอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ สำหรับใครที่อยากจะมาดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ แนะนำที่สวนป่าตากาได้เลยครับ ต่อไปผมจะพาไปดูภาพ insert ที่ผมถ่ายมาได้ครับ สำหรับสถานที่ที่สองนะครับ คือสะพานวุฒิกุล สำหรับสถานที่ต่อไปในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สถานที่ที่เรากำลังเดินทางไปในวันนี้คือสะพานวุฒิกุล สถานที่ที่สองของเราในคลิปวิดีโอนี้ สะพานวุฒิกุลเนี่ยอยู่ห่างไม่ไกลจากสวนป่าตากามากนะครับ อยู่ห่างไม่กี่ร้อยเมตร
ที่ที่สองนะครับเป็นสะพานพุทธิกุลตั้งอยู่ที่อำเภอวังเจ้าอยู่ระหว่างกับโกสัมพีครับ สถานสะพานพุทธิกุลเนี่ยสร้างมาจาก โครงสร้างคอนกรีตครับเสริมด้วยเหล็กแบบคันธนูสะพานนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิง อยู่ระหว่างอำเภอวังเจ้ากับโกสัมพี
ความเป็นมาของชื่อสะพานวุฒิกุล สะพานวุฒิกุลเนี่ยตั้งชื่อมาเพื่อเป็นเกียรติแก่นายอุทัยวุฒิกุล นายช่างหัวกองออกแบบกรมทาง ออกแบบและอำนวยการสะดวกก่อสร้างในตอนนั้น ด้วยความกว้างของแม่น้ำกว่าร้อยเมตร ความรู้ทางด้านการออกแบบสะพาน และเทคโนโลยีการก่อสร้างในตอนนั้น จึงทำให้การสร้างสะพานแห่งนี้ยาวนานกว่าหลายสิบปี เพื่อสู้ปัญหากับการสร้างตอม่อกลางแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว สำหรับสถานที่สุดท้ายของเราในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คือศูนย์เรียนรู้เชิงอนุรักษ์หม่อนไหม ไม้ย้อมสี และผ้าไหม สถานที่สุดท้ายของเราในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สถานที่นี้คือศูนย์เรียนรู้เชิงอนุรักษ์หม่อนไหม ไม้ย้อมสี และผ้าไหม สถานที่นี้อยู่ที่อำเภอเมืองเจ้า แต่อยู่ในตำบลประดาง สถานที่นี้เป็นแหล่งเรียนรู้หม่อน ไม้ย้อมสี และการเลี้ยงไหม สำหรับใครที่สนใจสามารถแวะมาเยี่ยมเยียนหรือมาหาความรู้ที่นี่ได้ครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาถึงสถานที่สุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ อตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เชิงอนุรักษ์หม่อนไหมไม้ย้อมสี และผ้าไหมนะครับ ศูนย์เรียนรู้นี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดตากอำเภอวังเจ้าและตำบลบะดาง ศูนย์เรียนรู้นี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่เก้า และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูข้างในกันครับไป let's go
สถานที่แรกที่เราจะเจอในศูนย์เรียนรู้นี้นั่นก็คือพันไม้ย้อมสี จะเห็นในทางด้านทางเข้านะครับว่ามีเยอะมาก และมีหลากหลายสายพันธุ์ ต่อไปนะครับจะเป็นสวนหม่อน พื้นที่ส่วนใหญ่ในที่แห่งนี้นะครับ จะเต็มไปด้วยหม่อน เพื่อนำหม่อนมาใช้ในหลาย ๆ ประเภท เช่น ทำมาเป็นน้ำหม่อน หรือที่ผมกำลังแพนกล้องนี้คือ เป็นจุดที่ต้นหม่อนที่เขาเอาไว้ใช้สำหรับกินใบ ต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปชมภาพอินเสิร์ตผลหม่อนที่ผมถ่ายเก็บมาได้นะครับ